คุณผู้ชมคะคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าตลอด 48 ชั่วโมงที่เกิดเพลิงไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกมีสารเคมีกระจายไปทั่วบริเวณและยังมีเคมีโฟมอีกจำนวนมากที่ถูกนำมาใช้ในภารกิจครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ประชาชนผู้สื่อข่าวได้รับสารเคมีเหล่านี้ไปด้วยแต่จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจนนะคะว่าสารเคมีที่ฟุ้งกระจายมีผลต่อร่างกายมากแค่ไหนและมีสารเคมีชนิดอะไรบ้างซึ่งประชาชนหลายคนยอมรับว่ากังวลเรื่องของสารเคมีเช่นกันค่ะ
แสบจมูกนิดหน่อย แต่ล้างจมูกเรียบร้อยแล้ว
ก็กลัวค่ะว่าเราจะโดนผิวหนังเราจะเป็นยังไงแต่ว่า ก็ยังไม่มีเหตุแบบว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะคะที่อยู่ตรงนั้น
ทางฝั่งของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีวอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรคออกมายอมรับนะคะว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสารเคมีทั้งหมดในโรงงานมีอะไรบ้างและมีสารพิษมากน้อยแค่ไหนจึงต้องติดตามผลกระทบด้านสุขภาพแบบเฉียบพลันและระยะยาวของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทีนี้มีคำถามที่สำคัญค่ะเกิดขึ้นคำถามก็คือถ้าต้องติดตามผลกระทบสุขภาพของทีมกู้ภัยประชาชนลูกจ้างโรงงานหรือแม้กระทั่งผู้สื่อข่าวแล้วใครหน่วยงานไหนจะเป็นผู้ติดตาม
นี้เนี่ยเขาควรจะต้องมีกองทุนไหม คล้ายๆกับโรงไฟฟ้าต้องมีกองทุนที่ดูแลชุมชนรอบโรงไฟฟ้าถ้างั้นโรงงานสารเคมีที่มันก่อความเสี่ยงแบบนี้ที่กรมโรงงานให้เขาประเมินความเสี่ยงเนี่ย เราสามารถผูกโยงได้ไหมให้เขาเนี่ยจะต้องมาประกัน แล้วก็สร้างระบบเฝ้าระวังระยะยาวแบบนี้ ไม่ใช่ว่าแค่ประกันความเสียหายแต่ว่า จะต้องมีเงินมาทำให้ภาครัฐสามารถดูแลประชาชนได้
จากรายงานนะคะก็ได้ระบุด้วยค่ะว่าที่ผ่านมากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขพยายามพัฒนาระบบเฝ้าระวังและติดตามผลกระทบด้านสุขภาพระยะยาวผ่านการออกกฎหมายควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมเพื่อดูแลประชาชนทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุแต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการออกระเบียบและพัฒนากลไกความร่วมมือเพื่อให้กฎหมายสามารถบังคับใช้ได้จริงค่ะ ขณะที่ผู้เสียหายหลายคนทยอยเข้าไปดูสภาพความเสียหายของบ้านในช่วงที่เพลิงสงบลงในช่วงกลางวันและพบว่าทั้งฝ้าเพดานฝาผนังบ้านแทบทั้งหมดเสียหายเกิดจากแรงอัดจากเหตุโรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกระเบิดและเกิดเพลิงลุกไหม้ เจ้าของบ้านรายหนึ่งนะคะยืนยันว่าอยู่ในสภาพจำยอมที่จะต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปเพราะว่าอยู่อาศัยมานานกว่า 34 ปีและเป็นบ้านเพียงหลังเดียวที่มีอยู่หากจะต้องย้ายก็ไม่รู้ว่าจะย้ายไปที่ไหนขณะที่บ้านหลังนี้ยังรอการเยียวยาซ่อมแซมจากทางโรงงานต่อค่ะ
ว่าอยู่มันนี้มันก็นอนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นช่องโหว่แล้วข้างในมันไอ้ฝ้ากระดานมันหลุดออกเลยมันเหมือนมันหลุดออกจากตะปูมันถอนออกมา
เป็นห้องนอน
ใช่มันเป็นห้องนอนค่ะ
ถ้ามันพังก็นอนไม่ได้
ใช่นอนไม่ได้ แล้วบางทีถ้ากลางวันเราไม่อยู่อย่างเงี้ยบางทีเราโจรเราก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเงี้ยค่ะ
ห้องนอน
เพราะว่ามันเป็นช่องโหว่อย่างนี้เลย